สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ วันนี้เดินทางมาถึง ฤดูกาลที่เป็นฤดูฝนนะคะ แต่เราจะไม่ได้คุยเรื่องฤดูฝนหรือฤดูมรสุมของญี่ปุ่นในวันนี้นะคะ เราจะมองล่วงหน้าไปอีกสักสองเดือนละค่ะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่ฤดูแห่งใบไม้ที่มีสีสัน ส้ม น้ำตาล เหลือง แดงนะคะ ก็คือฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ เราจะคุยเรื่อง เก้า กระเช้า ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เป็นบทความจาก เจ เอ็น ที โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งเพิ่งจะ ลอนช์ตัวข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งก็ต้อนรับฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยว ช่วงพีคของญี่ปุ่นของปีเลยนะคะ ก็คือสำหรับฤดูใบไม้ร่วงที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับฤดูใบไม้ร่วงจัดว่าเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่สวยที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในฤดูกาลหนึ่งที่คนนิยมไปเที่ยวกัน แต่ละสถานที่ต่างมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ วันนี้ที่จะเป็นบทความเรื่องเก้ากระเช้าเนี่ยวันนี้จะแนะนำแค่สามกระเช้าก่อนละกันนะคะ สำหรับ สำหรับ สามในเก้ากระเช้าที่บทความเขาแนะนำกันก็ค่ะหวังว่าจะเป็นที่ที่ อยู่ในแพลนของหลายๆคนที่วางแผนที่จะไปชมใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ เขาบอกว่าความสวยงามในฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ หลายๆคนมักจะบอกว่าฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าออทัมของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับของทางยุโรปนะคะ หลายๆคนบอกว่าที่ญี่ปุ่น ชอบของญี่ปุ่นมากกว่าเพราะว่าญี่ปุ่นมีความเป็นหลากหลายสีในหนึ่งเขาอาจจะมีทุกสีเลยอาจจะมีตั้งแต่สีเขียวสีน้ำตาลสีเหลืองนะคะแล้วก็สีส้มแล้วก็สีแดงนะคะแล้วก็โล้นๆนะคะอาจจะมีครบทุกทุกอารมณ์ในหนึ่งเขาเมื่อเราขึ้นกระเช้าขึ้นไปชมนะคะ เขาบอกว่า มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะอาทิเช่นใบไม้เปลี่ยนสีที่แต่งแต้มสีสันให้วัดวาอารามนะคะถ้า เป็นเป็นย่านที่มีที่เป็นสถานที่ตั้งของวัดด้วยนะคะหรือภูเขาที่ถูกย้อมด้วยสีที่จัดจ้านตั้งแต่สีเขียวเหลืองส้มแดง ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะคะและยังสามารถเห็นได้ครบทุกสีในเวลาเดียวกันอันนี้ค่ะเป็นเสน่ห์ของญี่ปุ่น หนึ่งในกิจกรรมที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทริป ฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นก็คือการขึ้นกระเช้าลอยฟ้าชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีนะคะในระหว่างทางที่นั่งอยู่ในกระเช้าเนี่ยก็จะได้เห็นทัศนียภาพของใบไม้ย้อมสีเป็นสีแดงสีเหลืองแซมสลับไปกับสีเขียวหรือเป็นที่รู้จักในคำว่าภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าโคโยนะคะซึ่งก็แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หรือใบไม้เปลี่ยนสี เขาบอกว่าในบทความจะแนะนำด้วยนะคะ บอกว่าข้อควรปฏิบัติเมื่อขึ้นกระเช้า ขึ้นไปชมวิวสูงในที่สูงๆเนี่ยควรจะทำยังไงบ้างนะคะ หนึ่ง เขาบอกว่าให้ถอดกระเป๋าเป้สะพายหลังขนาดใหญ่ แล้วก็วางไว้ ข้างเท้า ตรงที่นั่งนะคะ อันนี้คือ คือ เอ่อ เวลานั่งนี่อย่าคือตัว ตัวไอ้เป้สะพายหลังเนี่ยมันเกะกะนะคะ ให้ถอดเป้ออกจากหลังนะคะ แล้วก็วางไว้ตรง ถ้าเกิดมีที่นั่งก็ให้วางไว้ตรงเท้าระหว่างที่นั่งหรือวางไว้บนตักก็ได้ สอง ไม่ควรรีบวิ่งเข้าไปในกระเช้า ก็คืออย่าแซงนะคะ หากผู้โดยสารมีจำนวนมากให้รอกระเช้า เอ่อ คันถัดไป ก็คือไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวตกรอบนะคะ มันกระเช้ามันจะวิ่งวนตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องรีบถ้ามันยัง ยังไม่ถึงเวลาปิดทำการเนี่ย มันจะวนไปวนมา มันจะเป็นเส้นที่ เอ่อ วิ่งเป็นวงกลมอยู่แล้วนะคะ ตัวกระเช้า ก็อย่า อย่ารีบ อย่าแซง สาม คือไม่ดันหรือเบียดผู้โดยสารคนอื่น เพื่อที่จะแซงให้ขึ้นกระเช้า นะคะ อันนี้ก็เป็นมารยาทโดยปกติ สี่ ไม่ควร วิ่งเล่นหรือทำให้กระเช้าโคลงเคลงเพื่อความปลอดภัย บทความนี้เป็นบทความภาษาไทยนะคะ แปลมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ทำให้อ่านได้ง่ายนะคะ ก็เป็นไปตามนี้คือไม่ควร คือจริงๆแล้วกระเช้ามันไม่ได้ใหญ่พอที่จะไปวิ่งเล่นได้ แต่คงจะหมายถึงห้ามเดินไปเดินมาซะมากกว่า ในความเป็นจริงอะนะคะ ห้ามเดินไปเดินมาหรือทำให้กระเช้าโคลงเคลงเพื่อความปลอดภัยนะคะ ห้า ก็เป็นมารยาทโดยทั่วไปคือห้ามพูดคุยเสียงดัง ไม่ต้องกรี๊ดกราดเจี๊ยวจ้าวนะคะ ในที่สาธารณะแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือบางทีแล้วกลุ่มคนไทยก็จะเก็บอาการเก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะคะ สนุกและกรี๊ดกราดเสียงดังก็ควรจะระงับ กริยาไว้นิดหนึ่งว่าไม่ ไม่ ไม่พูดคุยเสียงดัง แล้วก็ไม่ส่งเสียง เอ่อ เสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ อันนี้คือข้อห้ามปฏิบัติเมื่อขึ้นกระเช้าที่ขึ้นไปชมวิวใน ในที่สูงๆนะคะ สำหรับการพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีของญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีพยากรณ์ประกาศอยู่ทุกปี เพราะว่าเหมือนกับซากุระเลยนะคะ ว่าใน ในแต่ละปีเนี่ยภูมิอากาศหรือว่าสภาพอากาศเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันจะมีความเย็นนะคะ ซึ่งเข้าสู่ เพื่อ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่หน้าหนาว หรือฤดูที่มีหิมะไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่และไม่เท่ากันในแต่ละปี นั้นเขาต้องมีประกาศให้ทราบนะคะ โดยปกติฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นจะตรงตรงกับเดือนตุลาคมนะคะ จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อย่างเป็นทางการจะอยู่ประมาณเดือนตุลาจนถึงต้นพฤศจิกายน และจะเริ่มเปลี่ยนสีบริเวณที่มีอากาศหนาวก่อนนะคะ ก็คือเหนือจรดใต้นะคะ ไล่จากเหนือลงมา ไม่เหมือนซากุระ ซากุระจะบานจากใต้ขึ้นไปเหนือนะคะ อันนี้เป็นสภาพทางธรรมชาติ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าช่วง ภูมิประเทศใดหรือท้องที่ใดที่มีอากาศหนาวเย็นเร็วนะคะ ก็คือไล่มาจากฮอกไกโดเนี่ย ก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีเร็วกว่าที่อื่นนะคะ อย่างเช่นฮอกไกโดแล้วค่อยๆเลื่อนลงมาอย่างภาคกลางและภาคใต้ตามลำดับในภาคใต้ในเกาะคิวชูปกติจะ พื้นที่ที่มีใบไม้เปลี่ยนสีจะมีน้อยที่นะคะแล้วก็สีก็จะไม่ได้สวยมากแล้วโอกินาวาก็จะไม่มีใบไม้เปลี่ยนสีนะคะนี่ก็ต้องดูว่าเราจะไปตรงไหนในแต่ละปีทางสมาคมพยากรณ์อากาศญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม ซี นะคะ Japan Meteorological Corporation เจ เอ็ม ซี จะอัปเดตพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีประมาณช่วงเดือนกันยา ถึงพฤศจิกายนสามารถเช็คตัวพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีได้ที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า เอ่อ เอช ที ที พี เอส อ่าแล้วก็ colon สองจุดนะคะแล้วก็ slash slash n ขีดกลาง kisho นะคะ k i s h o u dot com นะคะแล้วก็ slash corp c o r p slash news news ข่าวนะคะ slash วงเล็บ เอช ที ที พี เอส colon slash slash อ่ะอันนี้เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่า เว็บไซต์นะคะ h เอาเอาใหม่นะคะ เอช ที พี พี เอส colon slash slash n ขีดกลาง kisho dot com นะคะตัวนี้จะเข้าไปสู่การพยากรณ์นะคะหรือไม่ก็จะเป็น อีกหนึ่งเว็บนะคะ เอช ที ที พี เอส colon slash slash tenki dot jp นะคะ tenki dot jp นะคะลองหาชื่อนี้ดูก็จะเป็นตัวพยากรณ์ ฤดู ช่วงของใบไม้เปลี่ยนสีของแต่ละปีนะคะ สำหรับการแต่งกายในฤดูใบไม้ร่วงนะคะในช่วงใบไม้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยความชื้นและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงทำให้มีอากาศที่เย็นสบาย อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาทั้งประเทศจะคล้ายๆกับว่าติดแอร์อยู่ตลอดเวลาเซลเซียสนะคะ และอุณหภูมิจะต่ำลงในตอนกลางคืนและตอนเช้า เสื้อผ้าที่คุณจะเตรียมไปก็ต้องเหมาะกับสภาพอากาศนะคะอย่างเช่นเสื้อแขนยาวเสื้อไหมพรมสเวตเตอร์ที่ไม่หนามาก แล้วก็สามารถคลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อโค้ทเนื้อบาง light coat เผื่อไว้ถอดออกในช่วงเวลากลางวันก็ได้นะคะใส่ใครที่ใส่กระโปรงสั้นแนะนำให้พกถุงน่องติดตัวไปด้วยนะคะ คนไทยอาจจะลืมถุงน่องไปแล้วว่าถุงน่องคืออะไรนะคะแต่ถ้าเกิดไปญี่ปุ่นในช่วง ออทัมเนี่ยถุงน่องยังมีประโยชน์อยู่นะคะก็ให้พกถุงน่องไปด้วยถ้าเกิดเราใส่เสื้อผ้ากระโปรงสั้นกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใส่ถุงน่องอีกชั้นหนึ่งติดไปด้วยเพราะมันจะหนาวขา รองเท้าก็สามารถจะใส่เป็นบูทแบบสั้นหรือรองเท้าผ้าใบหรือคัชชูได้ตามสะดวกนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหนเพราะมันยังไม่หนาวมากนะคะ ฤดูแห่งใบไม้ร่วงที่เอ่อเมนูแห่งฤดูใบไม้ร่วงนะคะเขามีเมนูประจำฤดูกาลด้วยนะคะเขาบอกว่า เมนูแห่งฤดูใบไม้ร่วงที่ไม่ควรพลาดเลยก็ เขาว่ากันว่าฤดูใบไม้ร่วงเป็นฤดูกาลที่มีของอร่อยมากที่สุดอ่าอันนี้ เป็นเป็นของแถมนะคะระหว่างที่เที่ยวสถานที่สวยงามนี่ก็จะมีของอร่อยตามมาเพราะวัตถุดิบหลายอย่าง มีช่วงพีคในฤดูพอดีไม่ว่าจะเป็นปลาเห็ดข้าวและผลไม้ต่างๆอย่างเช่นปลาคัตสึโอะหรือปลาโอย่างอันนี้เป็นฤดูกาลของเขาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซูชิปลาต่างๆอย่างเช่นปลาตาเดียวเนื้อขาวปลาสำลีนะคะอันนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของเขา นอกจากนั้นก็มีปลาซัมมะย่างนะคะข้าวอบแปะก๊วยข้าวอบเห็ดมัตสึทาเกะนะคะซุปเห็ดมัตสึทาเกะ ลูกพลับเกาลัดนะคะ ซึ่งนิยมนำมาทำขนมมองบลังหรือว่าเค้กนะคะแล้วก็มันเทศของญี่ปุ่นนะคะอันนี้จะเป็นจะเป็นของอร่อยในฤดูกาลนะคะแล้วก็ ใน ในในในตัวบทความตัวนี้เขาจะแนะนำทั้งหมดเก้ากระเช้านะคะอันนี้เป็นแค่เกริ่นมาทั้งหมดเก้ากระเช้าวันนี้ในตอนนี้นะคะตอนเก้าสิบสี่เราจะแนะนำสามกระเช้าก่อนนะคะเพราะว่าเนื้อหามันจะยาวเกินไปถ้าเกิดเราพูดทั้งหมดเก้ากระเช้าวันนี้พามาฝากกันสามกระเช้าก่อนละกันเริ่มจากหนึ่งกระเช้าลอยฟ้านาเอบะดรากอนโดล่านะคะนาเอบะดรากอนโดล่านะคะจริงๆกอนโดล่าก็คือตัวกระเช้าดรากอนโดล่าก็ก็เอาคำว่าดราก้อนกับกอนโดล่ามาผสมกันนาเอบะดรากอนโดล่าโรปเวย์ที่จังหวัดนีงาตะนะคะ กระเช้าลอยฟ้านาเอบะเนี่ยเป็นกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่นด้วยความยาวถึง ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมตรก็คือ ห้ากิโลครึ่งโดยประมาณนะคะเชื่อมต่อระหว่างที่ราบสูงนาเอบะโคเกนกับทาชิโร่โคเกนเมืองยูซาวะจังหวัดนีงาตะอ่ะยูซาวะเราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆจากเป็นอ่าเป็นเมืองที่มีลานสกีที่ใกล้ที่ไม่ไกลจากโตเกียวมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเช้าลอยฟ้านาเอบะดรากอนโดล่านะคะ กระเช้าแห่งนี้สามารถเพลิดเพลินกับทัศนียภาพของธรรมชาติได้แบบสามร้อยหกสิบองศาโดยเฉพาะฤดูใบไม้ร่วงและฤดูใบไม้ผลิให้บริการระหว่างสถานีดรากอนโดล่าซันโรคุ กับสถานีดรากอนโดล่า ซันโจนะคะโดยใช้เวลาเที่ยวละเที่ยวละยี่สิบห้านาทีในการเดินทางไปด้านบนนะคะก็คือเอ่อทั้งเส้นนี่คือยี่สิบห้านาทีนะคะไปยี่สิบห้านาทีแล้วก็ลงมายี่สิบห้านาที ช่วงเวลาในการชมใบไม้เปลี่ยนสีก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกลางเดือนตุลาคมนะคะก็จะถึงนี้แล้วใครวางแผนกันนะคะจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นนี่คือมันจะกลายเป็นหิมะแล้วนะคะมันก็จะไม่เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว บรรยากาศตลอดทาง ขึ้นนะคะรายล้อมไปด้วยทัศนียภาพของใบไม้ที่ซ้อนทับสลับกันไปมาระหว่างสีแดงสีส้มสีเหลืองไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะเห็นเทือกเขาลูกใหญ่ ถูกปกคลุมด้วยสีสันทางธรรมชาติสร้างความตื่นเต้นให้ไม่น้อยนะคะ เขาบอกว่าหุบเขาทั้งหุบเขาเนี่ยสว่างไสวไปด้วยสีสันของใบไม้ตัดกับสีมรกตของทะเลสาบ ฟุไทนะคะซึ่งจะเป็นจุดไฮไลท์อยู่ตรงเสากระเช้าที่สิบสี่ซึ่งเป็นจุดที่สวยที่สุดเพราะกระเช้าจะขึ้นไปเป็นทางลาดชันทำให้มองไปเห็นธารน้ำสีฟ้าที่คดเคี้ยวเป็นภาพที่สวยงามจับตาเนื่องจากว่าเขาเป็นเส้นทางที่กระเช้าที่ยาวที่สุดนะคะก็คือ ห้าจุดห้า กิโลเมตรเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะเป็นที่ที่มองอะไรได้มากมายเยอะแยะนะคะ จุดชมวิวด้านบนจะเป็นลานกว้างนะคะเป็นพื้นที่ราบสูงทาชิโร่ มีร้านอาหารมีคาเฟ่เล็กๆมียานพาหนะให้เลือกเช่าขับ ชมวิวฤดูใบไม้เปลี่ยนสีรอบๆเช่นรถกอล์ฟหรือรถบักกี้นะคะหรือว่าจะเดินเล่นตามเส้นทางธรรมชาติก็ได้ นะคะตามเอ่อเลียบไปทางทะเลสาบก็ได้ ขากลับก็ให้นั่งกระเช้ากลับลงมาเพราะจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีคนละเส้น คนละแบบกับเส้นทางขาขึ้นนะคะเขาบอกว่าขาขึ้นกับขาลงเป็นคนละคนละวิวกันเพราะฉะนั้นก็ควรจะทั้งขึ้นทั้งลงนะคะโดยโดยกระเช้า ที่อยู่ของกระเช้าที่ตั้งของกระเช้าตัวนี้ก็เขาก็ชื่อว่า search หาคำว่านาเอบะดรากอนโดล่านะคะอยู่ที่เมืองยูซาวะ จังหวัดนีงาตะเดินทางได้จากสถานีเอจิโกะยูซาวะนะคะเป็นจริงๆเส้นนี้จะมีชินคันเซ็นผ่านนะคะลองเช็คดูลงที่สถานีนั้นแล้วก็โดยสารรถประจำทาง ลงป้ายที่ชื่อว่านาเอบะ Prince Hotel จุดนี้ก็จะมีโรงแรม Prince ด้วยนะคะ ใช้เวลาจากตรงที่เป็นสถานีเอจิโกะยูซาวะไปถึงนาเอบะ Prince เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีจากนั้นเดินเท้าไปยังสถานีกระเช้ากอนโดล่าซันโรคุนะคะ ก็อันนี้ก็จะ ถ้า search search เว็บไซต์เพื่อที่จะหาข้อมูลเนี่ยหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของโรงแรม Prince ได้เลยนะคะอันนี้ก็สะดวกเลยนะคะ ถ้าจะไปค้างก็ Prince ก็ได้ จุดที่สองจะเป็นกระเช้าลอยฟ้าโคมากะทาเกะนะคะโคมากะทาเกะแอลป์สนะคะเอ่อ ropeway นะคะอยู่จังหวัดนางาโน่นะคะอันนี้เป็นจุดที่สองเขาบอกว่าโคมาตะเกะโคมาตะโคมากะทาเกะ ropeway นะคะเป็นกระเช้าลอยฟ้าภูเขาแห่งแรกที่สร้างขึ้นในญี่ปุ่น อันนี้เป็นจุดเป็นที่แรกนะคะของญี่ปุ่นด้วยความยาว สองพันสามร้อยสามสิบสาม เมตร สอง สอง กิโลเมตรครึ่งโดยประมาณนะคะ บนที่ราบเซนโจจิกิกลางเทือกเขาแอลป์ตรงตอนกลางก็คือเป็นเซ็นทรัล Central Alps ของญี่ปุ่นซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมตร นะคะอยู่ในเมืองโคมังะ โคมางาเนะจังหวัดนางาโนะนะคะเส้นทางนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นกระเช้าตลอดทั้งปีแต่จะชมวิวได้ต่างกันนะคะทำให้ผู้ชมสามารถเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และดอกไม้นานาพันธุ์ทั้งสี่ฤดูกาลของที่ราบกลางหุบเขาได้โดยกระเช้าจะให้บริการ จากระหว่างสถานีต้นทางชิราบิโดระนะคะชิไม่ใช่ค่ะเป็นชิชิราบิไดระ station นะคะและสถานีเซนโจจิกิ station ซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะคะอันนี้เป็นสถานีกระเช้านะคะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาที ช่วงที่ชมเวลา ช่วงที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนกันยายน นะคะจนถึงกลางตุลาคมนะคะเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ กันยายนจนถึงต้นกันยาจนถึงกลางตุลานะคะสามารถนั่งกระเช้าโคมังโคมังทาเกะโรปเวย์ได้ไปยังจุดสูงสุดของบนยอดเขาระหว่างทางจะได้เพลิดเพลินกับใบไม้ที่ผลัดเปลี่ยนเป็นสีส้มสลับแดงซ่อนตัวอยู่ระหว่างเทือกเขาแอลป์ ส่วนจุดชมวิวด้านบนนะคะเพื่อขึ้นไปยังสถานีด้านบนแล้วก็จะ ได้เห็นวิวเซนโซจิ เซนโซจิกิเซิร์กนะคะซึ่งตั้งอยู่บนความสูง สองพันหกร้อยสิบสอง เมตรได้แบบพาโนรามา ซึ่งเป็นที่ที่เกิดขึ้นจากธารน้ำแข็งที่ละลายลงอยู่ช้าๆช้าๆจนกลายเป็นที่ราบสูงครึ่งวงกลมลักษณะคล้ายถ้วย ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำหรับนักเดินนักปีนเขานะคะหรือว่า trekking ระยะไกลชอบมาท้าทายความสามารถกันนะคะหรือถ้าเกิดใครไม่ใช่สายปีนเขาก็มาเดินเล่นได้ชมวิวสวยๆตามเส้นทางที่ถูกแต่งแต้มไปยังไปด้วยดอกไม้อัลไพน์มากมายนะคะทางเดินค่อนข้างแคบค่ะแล้วก็ขรุขระพอสมควรหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที นอกจากนี้แล้วด้านบนยังมีระเบียง terrace ที่ขึ้นชื่อว่าอยู่ใกล้กับท้องฟ้ามากที่สุดนะคะชื่อว่า โซราโทกินะคะจากจุดนี้สามารถมองเห็นเซนโซจิกิเซิร์กได้นะคะที่ปกคลุมไปด้วยสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามนะคะแล้วก็เทือกเขา โฮเคน ได้แบบเต็มตานอกจากนี้ยังมีร้านอาหารนะคะมีร้านของฝากเลาช์นะคะบรรยากาศแบบส่วนตัวนะคะถ้าใครชอบ การท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้มองเห็นทิวสวยงามของ ของเมืองได้แบบสามร้อยหกสิบองศานะคะที่อยู่ก็คือโคมังะทาเกะโรปเวย์จังหวัดนางาโนะเสือชื่อนี้นะคะการเดินทางก็คือจากสถานีโคมังะทาเกะ นะคะแล้วก็เดินทางโดยรถบัสประจำทางไปยัง ไปยังชิราบิไดระนะคะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีนะคะเว็บไซต์ที่หาข้อมูลได้ก็จะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จู โอ ขีดกลาง แอลป์ ดอท คอม นะคะมีหลายภาษา อันนี้เป็นจุดที่สอง กระเช้าที่สองนะคะกระเช้า ที่สามนะคะเป็นกระเช้าไฟฟ้าทาเทยามะโรปเวย์จังหวัดโทยามะนะคะ กระเช้าไฟฟ้าทาเทยามะอยู่ในเส้นทางแอลป์ทาเทยามะคุโรเบะนะคะแอลป์เป็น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 เขาที่เป็นโซนที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่จะมีหลายโซนนะคะโซนนี้จะโซนที่ชื่อว่าทาเทยามะโรปเวย์ นะคะจะอยู่ในเส้นทางของทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route นะคะเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มีชื่อเสียงเป็นเส้นทางท่องเที่ยวข้ามภูเขาที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในทุกปี เชื่อมต่อสองจังหวัดระหว่างจังหวัดโทยามะกับจังหวัดนางาโนะ โดยกระเช้าไฟฟ้าทาเทยามะหรือทาเทยามะโรปเวย์เป็นจุดเชื่อมระหว่างสถานีไดคัมโบ Station กับสถานีคุโรเบะไดระ Station ใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดนาทีนะคะอันนี้คือกระเช้านะคะผ่านความสูงระหว่างสถานีกว่าห้าร้อยเมตร ผ่านหุบเขาไดคัมโบที่มีใบไม้เปลี่ยนสีอยู่ทั่วบริเวณเบื้องล่างระหว่างการเดินทางนะคะ ช่วงเวลาชมใบไม้เปลี่ยนสีในเส้นทางแอลป์ทาเทยามะคุโรเบะ จะมีช่วงเวลายาวนานนับเดือนตั้งแต่เดือนกันยายนไปถึงต้น พฤศจิกายนขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละปีโดยบริเวณกระเช้าไฟฟ้าทาเทยามะเนี่ยสามารถชมใบไม้เปลี่ยนสีได้ระหว่างเดือนกันยายนจนถึงต้นตุลาคม นะคะอันนี้ค่อนข้างจะแสดงว่าเป็นที่หนาวมากนะคะเพราะว่าต้นตุลาเนี่ยก็จะดูไม่ได้ละหลังจากนั้นก็หิมะจะตกแล้วนะคะจุดชมวิวด้านบนภายในเส้นทางแอลป์ทาเทยามะคุโรเบะเนี่ยจะมีจุดชมวิวที่น่าสนใจหลายแห่งตลอดการเดินทางเลยสามารถเดินทางแบบค้างคืนหรือเดินทาง one day trip ได้หรือประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ กิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นการเดินทางทั้งทางเท้า แล้วก็โดยสารรถประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเช้าไฟฟ้า cable car รถบัสแล้วก็ เดินนะคะโดยจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชอบมากที่สุดนอกจากกระเช้าไฟฟ้าทาเทยามะแล้วก็ยังมีเขื่อนคุโรเบะซึ่งเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่งดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะคะจะชื่อว่า search หาคำว่าทาเทยามะโรปเวย์ได้เลยนะคะจังหวัดโทยามะ การเดินทางก็เดินทางโดย จากสถานีทาเทยามะนะคะก็ใช้ตัวทาเทยามะ cable car ไปลงสถานีบิโจไดระใช้เวลาเจ็ดนาทีจากนั้นก็ขึ้นรถบัสนะคะลงที่สถานีมุโรโดะใช้เวลาห้าสิบนาทีจากนั้นก็ขึ้นรถบัสแล้วก็เข้าไป tunnel ทาเทยามะ tunnel ทาเทยามะ tunnel trolley bus นะคะแล้วก็ลงสถานีไดคัมโบใช้เวลาอีกสิบนาทีอันนี้เป็นเส้นทางชมวิวที่ค่อนข้างจะใหญ่และสลับพาหนะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าถ้าไปเที่ยวเนี่ยแนะนำให้ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปในช่วงที่ปลายปลายของฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเผื่อเวลาตอนเย็นค่อนข้างจะเยอะหน่อยไปให้เช้าหน่อยนะคะแล้วก็เพื่อว่าที่ตอนเย็นเนี่ยอาจจะ ปิดทำการค่อนข้างจะเร็วนะคะ ในเว็บไซต์ที่สามารถจะหาข้อมูลได้ก็จะคือ ดับเบิลยู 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 ดอท อัลเพน ขีดกลาง รูท ดอท คอม นะคะตัวนี้ก็จะเป็น เว็บเว็บไซต์ใหญ่ที่ที่เป็นเว็บที่แนะนำการท่องเที่ยวเส้นทางทาเทยาม่าคุโรเบะ Alpine Route นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งคนนิยมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาแนะนำกันสามกระเช้าก่อนนะคะก็คือ กระเช้าแรกก็เป็นกระเช้าที่ชื่อว่านาเอบะนะคะดรากอนโดล่าโรปเวย์จังหวัดนิงาตะนะคะกระเช้าที่สองก็จะชื่อว่ากระเช้าลอยฟ้าโคมางาทาเกะ นะคะหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Central Alps Komagatake Ropeway จังหวัดนางาโน่นะคะ กระเช้าที่สามนะคะก็คือกระเช้าไฟฟ้าทาเทยาม่าทาเทยาม่าโรปเวย์จังหวัดโทยามะสามจุดนะคะลองเลือกดูนะคะและเดี๋ยว ตอนต่อไปตอนที่เก้าสิบห้าจะพาอีกหก กระเช้ามาฝากกันลองติดตามดูว่าจะเป็นที่ไหนกันบ้างเป็นที่ที่เล็งไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็ วันนี้ก็เป็นข้อมูลประมาณนี้นะคะเป็น เป็นเป็นข้อมูลการท่องเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นที่กำลังที่ใครๆอาจจะกำลังวางทริปอยู่คือได้ไฟล์แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนดีจะนั่งกระเช้าตัวไหนดีลองฟัง อี พี สอง อี พี นี้เก้าสิบสี่กับเก้าสิบห้านะคะเราแนะนำเรื่องกระเช้าในการชมใบไม้เปลี่ยนสี ที่เป็นที่นิยมของญี่ปุ่นกันวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ